สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 55 นะครับ โจทย์กำหนดให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ให้ R เล็กเท่ากับเซตของ x y ที่เป็นสมาชิก R Cartesian R โดยที่ absolute x บวก absolute x คูณ y บวก y ลบ x ลบ 1 เท่ากับ 0 แล้วพิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ R เป็นความสัมพันธ์ที่มีโดเมน R เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของ R ใหญ่ โดยที่ x ไม่เท่ากับลบ1ขอไข่ความสัมพันธ์ของ R inverse เป็นฟังก์ชัน ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อนี้นะครับ ก็คือการพิจารณาข้อความนะ ก็คือเราจะต้องตรวจสอบข้อกอแล้วก็ข้อขอ ในข้อกอไก่เนี่ยให้หาโดเมน การหาโดเมนยังจำได้ไหมครับว่าทำไง โดยปกติการหาโดเมนก็คือการจัดเป็น y เท่ากับใช่ไหมครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์อยากจะจัดเป็น y เท่ากับ จะต้องตัวนี้มันมี y อยู่ทั้งคู่ เลยดึง y ตัวร่วมออก ก็เลยกลายเป็น absolute x บวก1นะครับ แล้วพี่แบงค์ย้ายลบ x ลบ1เนี่ยไปอีกข้างหนึ่งด้วย ก็กลายเป็น x บวก1แบบนี้ ดังนั้นเนี่ย y จึงมีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วนด้วย absolute x บวก1ถูกไหมครับ พอเราจัดเป็น y เท่ากับเสร็จ ให้เราดูว่ามีหมายเหตุอะไรบ้าง มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็คือ absolute x บวก1เนี่ยต้องไม่เท่ากับ 0 แต่โดยปกติ absolute x เนี่ยนะครับเป็นค่าบวกอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วพอบวกอีก1เนี่ยยังไงก็ตามก้อนนี้มันเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นโดเมนในข้อนี้ครับจึงเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนนั่นเอง โอเคไหมครับ ดังนั้นข้อกอไก่ การที่เขาบอกว่าโดเมนคือเซตของจำนวนจริง โดยที่ x ไม่เท่ากับลบ1ก็เลยผิด ทีนี้ในข้อขอไข่ การเช็คว่า r inverse เป็นฟังก์ชันหรือเปล่า การที่ r inverse จะเป็นฟังก์ชันได้เนี่ยต้องเกิดจากเดิมเนี่ย r เป็น1ต่อ1 หรือบางครั้งเราก็เช็คจากการที่วาดกราฟก็ได้ แต่ข้อนี้เนี่ยมันเป็นกราฟ absolute โอเค พี่แบงค์อยากจะลองวาดกราฟของข้อนี้ดู ตัวนี้นะครับ อ่ะมาลองดูกันพี่แบงค์ทำต่อจากตรงนี้ r คือ y เท่ากับ x บวก1ส่วนด้วย absolute x บวก1ทีนี้พี่แบงค์บอกว่ามันคงจะต้องเปิดเป็น2กรณีครับ เพราะว่ามันเป็น absolute อยู่ ตัวนี้เราบอกว่ามันจะเปิดออกมากลายเป็น x บวก1ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย x บวก1เมื่อ x บวก1นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ0กับเป็น ขอโทษครับ เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0เนาะเพราะว่าเราเปิดตรง absolute x กลับเป็น x บวก1ส่วนด้วยตัวนี้กลายเป็นลบ x บวก1เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0โอเคไหมครับ แล้วในกรณีที่1เนี่ยถ้าหากเราดูตามนี้ก็แปลว่า y มีค่าเท่ากับ1เพราะเอา x บวก1ตัด x บวก1ทิ้งนะครับ ตัวนี้ตัดกัน ส่วนกรณีที่2ก็จะกลายเป็น x บวก1ส่วนด้วยลบ x บวก1เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ0กับเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ประเด็นของพี่แบงค์ก็คือตอนนี้พอพี่แบงค์เห็นเส้น y เท่ากับ1นะครับ เฉพาะแค่กรณีบนนะ เมื่อ y มากกว่าหรือเท่ากับ0เราจะได้เส้นเป็นเส้นแบบนี้ออกมาถูกไหมครับ เป็น y เท่ากับ1เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ0กรณีที่2เนี่ยพี่แบงค์ยังไม่ต้องวาดหรอก แค่กรณีนี้กรณีเดียวเนี่ยนะครับ ในการเช็คว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1หรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1หรือเปล่า เราให้ลากเส้นยังไงนะครับจำได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าจะตรวจสอบเรื่องของการเป็นฟังก์ชัน ให้ลากเส้นแนวตั้ง ถ้าตัดเกิน1จุด แสดงว่าไม่ใช่ฟังก์ชันถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าจะตรวจสอบเรื่องของการเป็น1ต่อ1ให้ลากเส้นแนวนอน ซึ่งในข้อนี้ครับ ถ้าพี่แบงค์ลากเส้นแนวนอนปั๊บ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีตั้งหลายจุดแน่ถูกไหมครับ ดังนั้นเฉพาะแค่กรณีแรกกรณีเดียวเนี่ยก็ไม่เป็น1ต่อ1ละ พอมันไม่เป็น1ต่อ1เนี่ย เพราะฉะนั้น r inverse ของมันเนี่ยก็จะไม่เป็นฟังก์ชัน โอเคไหมครับ อันนี้คือพี่แบงค์เช็คจากเรื่องกราฟนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> หลายๆคนบอกว่าแล้วถ้าหากอยากจะเช็คจากเรื่องของนิยามล่ะ โดยใช้1ต่อ1เราจำได้หรือเปล่า ถ้าเช็คฟังก์ชันเราเช็คยังไงนะครับ ถ้าเช็คฟังก์ชันเราจะแทนค่าจาก ab แล้วก็ ac แล้ว b ต้องเท่ากับ c อันนี้คือเช็ค1ต่อ1เช็คฟังก์ชันนะครับ แต่ถ้าจะเช็ค1ต่อ1เราต้องเช็คจาก ab แล้วก็ cb แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ a ต้องเท่ากับ c อันนี้คือเช็คว่าเป็นฟังก์ชันแบบ1ต่อ1หรือไม่ก็คือเช็คความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1ก็ได้ โอเค ถ้าหากว่าพี่แบงค์ลองทำให้ดูในกรณีที่2นี้ละกันนะ โอเค เดี๋ยวพี่แบงค์ลบตรงนี้ออกนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ทำแบบกรณีที่2ให้ก็คือทำแบบนี้นะครับ ลองเอา ab ลงมาแทนค่า ผลปรากฏว่าจะได้เป็น b เท่ากับ a บวก1ส่วนด้วย absolute a บวก1นะครับ แล้วถ้าเอา cb ลงมาแทนค่า สิ่งที่ได้ออกมาก็คือกลายเป็น b มีค่าเท่ากับ c บวก1ส่วนด้วย absolute c บวก1จับสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 นั้นมาเท่ากัน จับ 1 มาเท่ากับ 2 กลายเป็น a บวก1ส่วนด้วย absolute a บวก1มีค่าเท่ากับ c บวก1ส่วนด้วย absolute c บวก1คูณไขว้ขึ้นมากลายเป็น a บวก1คูณกับ absolute c บวก1มีค่าเท่ากับ c บวก1คูณกับ absolute a บวก1ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์กระจายออกมาก็กลายเป็น a absolute c บวก a บวก c บวก1ขอโทษครับ บวก absolute c เนอะ ส่วนตัวนี้ก็กลายเป็นคูณออกมาก็กลายเป็น c absolute a บวก c บวก absolute a บวก1สังเกตนะครับ ปรากฏว่าเอา 1 ตัดกับ 1 ได้ ทีนี้เราทำอะไรต่อได้ ลองเช็คดูซิ ตอนนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะต้องมาเปิดกรณีป่ะ ซึ่งกลายเป็นว่าการทำแบบนี้เนี่ย สังเกตไหมครับ จะต้องเปิด 4 ตัวแน่ ถ้าหากว่าพี่แบงค์เช็คว่าถ้าหากว่า a มากกว่าเท่ากับ 0 ถ้าหากว่า a มากกว่าเท่ากับ 0 จะกลายเป็น a absolute c บวก a บวก absolute c มีค่าเท่ากับ c a บวก c บวก a แล้วพี่แบงค์ก็ยังจะต้องมาเปิดกรณีย่อยของ c มากกว่าเท่ากับ 0 อีกปะครับ กลายเป็นยุ่งเลยปะ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราสามารถเช็คได้ทั้งสองแบบเนี่ย เราควรจะทำให้เป็นนะครับ ก็กลายเป็นว่าตัวนี้กลายเป็น0เท่ากับ0ป่ะเนี่ย ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น0เท่ากับ0แปลว่ามันเป็นจริง แปลว่า a กับ c อะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนจริงอะไรก็ได้เลยหรือเปล่า ซึ่งนั่นหมายความว่า a กับ c อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เป็นจริง สมการเป็นจริง แปลว่ามันไม่ส่งผลอะไรเลย ขอแค่ว่า a กับ c มันมากกว่าหรือเท่ากับ0ไว้แค่นั้นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไงก็ตามจากทั้งเรื่องกราฟ แล้วก็จากทั้งเรื่องนิยาม ตัวนี้มันไม่ใช่ ฟังก์ชันนะครับ เพราะฉะนั้นตอบกผิดขอผิดนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าจะต้องเปิด absolute 2 ตัว นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยตรงนี้บ้างบางส่วนหรือเปล่า ลองเช็ครายละเอียดดูนะครับ ยังจำได้นะครับว่าถ้าหากเป็นสมการที่เป็นจริง แปลว่าคำตอบเป็นอะไรก็ได้ ขอแค่ตรงตามเงื่อนไขที่เรามีอยู่ เงื่อนไขของเราคือ a มากกว่าเท่ากับ0 c มากกว่าเท่ากับ0แปลว่า a กับ c ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขเดียวกันก็ได้ตามตรงนี้ โอเคนะครับ